มาในซอยโอ้
เฮ้ย
น้ำตรงนี้
ไม่เห็นถนนเลย
เบาๆเด้อมันมองไม่เห็นโอ้โห ถุงละ10 บาทมันเหมือนเห็ดเพาะ <laughs> โอ้ยยิงไกลมากเลยค่ะ โอ้ยเปียกหมดเลยโอ้ แค่แป๊บเดียว เปียกหมดตัวรอบแรกแห้งไปแล้ว รอบสองหนาวเลยที่นี่ป้าดเราเต้นเองอ่ะ
ไปกลับไปดูเต็นท์ก่อน
เต้นเองจะเป็นยังไงอ่ะ ลมก็แรง ที่ปัดน้ำฝนแทบปัดไม่ทันอ่ะ มันต้องเลี้ยวออกขวาใช่ไหม
เออออกมาเลี้ยวซ้าย
เองออกมาเลี้ยวซ้ายผิด
กลับคืนกลับคืน
มาผิดทางมันในซอยโอ้น้ำตรงนี้
เฮ้ย ไม่เห็นถนนเลย
เบาๆเด้อมันมองไม่เห็นไม่รู้ว่ามันลึกขนาดไหนเนาะ เบาๆเบาๆเบาๆโอ้แรงมากครับพี่ชาติมองไม่เห็นทางเลยอ่ะ
นั่น
ตอนเย็นๆจะมีเจ้าหน้าที่เขาไปเก็บผ้ากางเต็นท์เลยจ้ะ เดี๋ยวนะทำไมไม่ไปทางถนนล่ะ
เออ เขาไม่ให้ขับตรงนั้น เขาให้มาตรงนี้
โอ้โหถ้ามันติด
แต่ว่ามันไม่ติดอะมันเป็นดินแข็งอ่ะ
ตัวไหม
เออเหมือนมันลื่น
ตัวไหม ตัวไหม
มันไม่ติดหรอกมันจะลื่นนะดิ
เฮ้ยไปนั่นลงน้ำ
โอ้อันนี้หนัก อันนี้ก็ล่องเหมือนกัน
โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวนะหนึ่ง
ฝนเบาแล้วไปดูร่มตั้งหน่อยอ้าวยังไม่กลับเหรอคะพอดีอยู่เป็นเพื่อนกันกลัวเหงา <laughs> ค่ะ เย่เรามีเพื่อนบ้านยังอยู่ครบ แต่ว่าเต้นเองอะ โอเคอยู่ไหม โอเคอยู่รอดรอดรอด ไปพี่ก็อยู่ยังอยู่ครบ <laughs> โอ้ ดูตรงนั้น แบบยังเห็นแสงแบบตอนนี้ประมาณกี่โมงประมาณบ่ายสองเนาะประมาณบ่ายสองจะพาไปดูตรงจุดชมวิวเนาะ ห้องน้ำก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเนาะจะได้ไม่ต้องเดินพาไปดูอีกรอบนึงห้องน้ำก็ประมาณนี้เด้อจ้าแล้วก็มากางเต็นท์ก็คือรถยนต์30 บาท1คันแล้วก็ผู้ใหญ่คนละ30 บาท ถ้าเกิดเอ็มไม่ได้จ่ายข้างหน้าไม่เห็นเจ้าหน้าที่ก็มากางเต็นท์เลยแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเจ้าหน้าที่เขาจะเดินมาเก็บถ้ามาชมวิวฟรี เดี๋ยวค่อยดูมันจะก่อตัวเยอะกว่านี้เพราะว่าฝนหยุดแล้วไหนๆก็พาดูแล้วเนาะจะพาไปดูจุดชมวิวตรงนู้นอีกสักแป๊บนึงเนาะไปเขาบอกว่าพายุเข้านะแต่ไม่รู้ว่าเข้าถึงวันไหน โอ้ยแรงอยู่นะจะไปดูไหมเนี่ยตกลง เมื่อวานนี่คนหลายกว่านี้นะแต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะคนหลายหรือเปล่า นี่นะจ๊ะอุทยานแห่งชาติทับลาน นี่ต้นลานด้วยจ้ะต้นลาน ใหญ่มาก ใหญ่ไหมเทียบกับปอยังใหญ่เลยอะ โอ้แรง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 ไปรีบไปดูรีบไปดูผาเก็บตะวัน นี่เนาะคนส่วนใหญ่เขาก็จะมาดูวิวกันตรงนี้แหละมาเช้าโอปอก็พามาดูแล้วเด้อ
คนปกติเขาก็ไม่มาตอนนี้กันหรอก
ใช่ <laughs> แต่ว่าโอปออยากให้ทุกคนได้เห็นคนที่จะมาดู ได้ดูล่วงหน้าอะไรอย่างงี้เนาะวางแผนมาว่าบรรยากาศเป็นยังไงคร่าวๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วจ้ะ ประมาณนี้แล้วจ้ะวันฝนตก <laughs> ตรงนั้นก็ฟูตรงก็ฟู
ดูขอรู้นี่ประมาณนี้แหละ
ให้ดูบรรยากาศแบบกว้างๆเนาะดูอ่ะมันก็มีอู้งามงามหลายฝนตกก็งามไปอีกแบบเลยจ้ะ ต้นไม้เขียวชอุ่มเชีย <laughs> ไปวันนี้ยังจะทำอะไรกินดีเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าจะได้ทำกับข้าวไหมถ้าฝนเบาๆก็อาจจะได้ทำ มาเด้อฝนหยุดแล้ว ทำกับข้าวที่นี่จะทำซุปหน่อไม้แล้วก็ไข่เจียวใส่แหนมเนาะได้แหนมมาเดี๋ยวก็แกะอันนี้กินลองกินดูอันนี้มันแบบฉีกถุงกินได้เลยอะหุงข้าวก่อน
อือฮึ
สัญญาว่านี่ไม่แชะไม่ดิบไม่ได้กิน <laughs> ข้าวสุกละเดี๋ยว เอาหน่อไม้ขึ้นไปอุ่นเองก็ใส่หม้อต้มเพื่อก็จะทำไข่เจียวแหนม
แหนมจริงปะเนี่ย
แหนมจริงกินชิมอะชิมได้รู้ว่าแต่ของอยากกิน <laughs> อันนี้มันเป็นหน่อไม้ในน้ำใบย่านางยี่ห้อแม่บ้านเนาะโหเยอะอยู่นะ
โอ้แหนมของจริงครับ ที่บางลมเหรอลมแรงมาก
เดี๋ยวเองต้องคั่ว อันนี้ด้วยกระทะไม่พอเอาหม้อมาคั่ว
เอาแหนมเป็นตอนๆอย่างนั้นนะ
ใส่แหนมลงไปใช่ จะได้อรรถรสในการกิน
พริกพริกพริก
พริก
แม่ใส่พริกหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวจัดพริกให้นักๆเลยให้ตากล้องลองในวันนี้ เล่นมุกหลาย อุ่นให้มัน หวาน มันหวาน อร่อยดูดนิ้วอ่ะ พอแล้วมั้งขี้เกียจล้างเดี๋ยวหม้อมันจะดำไม่ขี้เกียจล้าง
อืม
ก็ประมาณนี้แล้วแค่มันหอมๆ
โอเค
น่ากินน่ะ หอมจังเลยมาตำพริกที่นี่ เองตำไม่ต้องพอแหลกมากเนาะให้มันดูแบบ มีอะไรมีอะไรอ่ะ
อืม
ใส่เข้าไปเลย ปลาร้าจ้ะ แมงวันมาแน่นอนพริกป่นใส่นิดเดียวเพราะว่าเองใส่พริกตำแล้ว ผงนัว
ไม่เติมมาก
อู้ อันนี้บ้านของปอเล็กกระเบือกลางเรียก ข้าวคั่ว เห็นมะนาวแล้วน้ำลายแตก ดูสีสันไม่รู้อร่อยไหมแต่สีสันน่ากิน ก็ใช้มือได้มือสะอาดอยู่ดอก ยังไม่ทันเคี่ยวเลยเหรอ <laughs> โกหก อร่อยอร่อยจริงๆ อร่อย ใส่ผักเลย เสร็จแล้วตักใส่จาน โอ้ล้นจานเลย มาจ้าดูกับข้าวโอ้โคตรน่ากินเลยอันนี้ แกงพะแนงไก่ ลองกินดูเขาบอกว่าไม่ต้องอุ่นก็กินได้เลย ก็น่ากินอยู่นะหอมด้วย ซุปหน่อไม้ มาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อจ้าเด้อ เปรี้ยวนำอร่อยมาก ไข่เจียวแหนม แหนมด้วย ไม่เคยมากอร่อยมาลองดู พะแนงไก่เนาะใช่ไหมลืมแล้ว <laughs> ถุงทิ้งไปแล้วพะแนงไก่แหละ อร่อยเฉยขนาดไม่ได้อุ่นนะเนี่ยโอปอแนะนำด้วยถ้าใครอยากแบบไม่ต้องทำกับข้าวถามว่ากินคนเดียวอิ่มไหมอิ่มเลยนี่มันไม่ได้หน่อยเลยนี่หลายอยู่เลยเนี่ยบรรยากาศยามเย็นกะจุดกางเต็นท์ผาเก็บตะวันตอนเย็นก็จะประมาณนี้เนาะบางคนเขาก็เพิ่งมาได้เสียงทางโน้นเพิ่งมากลางก็มี
เดินเลือกที่กันอยู่
เย็นๆกำลังเดินเลือกก็มีเนาะเยอะแยะ สวัสดียามเช้าที่ลานกางเต็นท์ผาเก็บตะวันอุ้ยตายดิตายดิ ปีนขากางเกงเหรอ ปีนขาเลยเหรออันนี้เป็นแมวที่อยู่กันนี่อ่ะเอาเปิดใหม่แล้วกัน สวัสดีแบบเป็นทางการเนาะเมื่อกี้เอาใหม่ สวัสดียามเช้าที่ลานกลางเต็นท์ผาเก็บตะวัน
เกงคิดว่าเป็นต้นไม้เมื่อกี้
ฮะ เมื่อกี้แย่งซีนเขาเหรอ แย่งซีนเขาเหรอ
ได้
<laughs> นางเหมียว เป็นแมวที่อยู่กันนี่เนาะมาหาทุกวันเลย2 วันละ มาดูบรรยากาศยามเช้ากัน วันนี้หมอกน้อยกว่าเมื่อวานมากเลยอ่ะเมื่อวานนี่หมอกมากกว่านี้ มันมีหมอกน้อยหน่อยแต่ก็เริ่มสายแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาเดินชมวิวสักหน่อยอันนี้เป็นเต็นท์ของอุทยานเลยจ้าราคา น่าจะ405 บาทพร้อมแบบชุดนอนอะไรเลยก็คือกระโดดเข้าไปนอนได้เลย405 บาทเนาะ อันนี้รอยเขาเพิ่งออกไปนะ <laughs> เองมาแอบดูขอแอบดูนิดนึงเด้อนี่ผาเก็บตะวันตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวตรงที่กางเต็นท์เลยแล้วเดี๋ยวโอปอจะพาไปดูตรงที่เขาชอบมาดูกันอ่ะอีกทีนึงวันนี้หมอกน้อยแต่ว่าสวยอยู่นะแดดเริ่มออกละ ตรงนี้มีเป็นหย่อมๆไปเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดนึง นี่อุทยานแห่งชาติทับลาน นี่ต้นลานใหญ่มาก ยังใหญ่เลยดูเทียบกับบ่อ ใหญ่ไหมใหญ่มาก เองยังไม่ได้ยิงลูก เม็ดมะค่าเลยเองไปดูก่อนไหมแปลเขาขายหรือยังนี่ได้แล้วอันนี้เม็ดมะค่าถุงละ10 บาทพร้อมหนังสติ๊ก ไป แล้วเดี๋ยวเองก็ต้องเอา นะสติ๊กมาคืนเราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะทุกคน นี่ถ้าไปเห็นก็อื่นไม่รู้เลยว่าเป็นเม็ดมะค่าเป็นแบบ <laughs> เหมือนก้อนหินเลยอะ เม็ดมะค่าจริงอะ มันก้อนหินเลย ใน อุทยานแห่งชาติทับลานมรดกโลกนะจ๊ะพอจะยิงไปถึงหมอกก้อนนู่นเลย <laughs> ทำคือ ก็นี่ถ้าจะเข้ามากางเต็นท์ต้องเข้ามาก่อน 6 โมงเย็นเลยจ้ะเด้อ
เขียวว่ะที่มันเขียวจริง
อ้าว
บอกแล้วถ้าไม่เป็น
ไหน โอ้ยยิงไกลมากเลยค่ะ
จะดีดไปนะยิงเบาๆยิงเบา
แก้ตัวขอแก้ตัว
ยิงแบบ
ขอแก้ตัว
ไปยิงเบาๆ
เย้
ระวังนะมือตรงๆนั่นไง
<laughs> งอกอยู่ตรงนี้แหละไม่งอกก็ไหนดอกถุงละ10 บาท ถุงละ10 บาทนี่ได้หลายถุงหลายลูกอยู่มันเหมือนเห็ดเพาะ
เออ นึกว่าเห็ดเพาะเลย
อันนี้จะไกลมากคอยดูนะ1 2ไม่ใช่โดนหัวคน อู้ อันนี้ไกล กลัวผิดเป้าโดนหัว ข้างอยู่บนยอดไผ่ โอ้โหนี่ไกลกว่าสรุปทริปนี้ก็มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังเนาะสมหวังก็คือได้มาเห็นหมอกสวยๆเมื่อวานนี่หมอกสวยกว่านี้เด้อถ้าใครอยากเห็นหมอกสวยกว่านี้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็ผิดหวังที่ไม่ได้เล่นน้ำตกเพราะน้ำมันแห้งเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำแห้งทั้งสองที่เลยน้ำตกม่านฟ้าแล้วก็ทั้งน้ำตกสวนห้อมเนาะแล้วก็ได้ไปผาลักเนาะได้ไปชมวิวผารักษ์สลัดไดซึ่งจะไปชมหมอกแต่เช้าก็ไปไม่ทันเห็นหมอกแต่ว่าก็ได้เห็นบรรยากาศที่สวยๆอยู่เนาะวิ่งตากฝนไปดูฟาร์มเห็ดแล้วก็ไปกินไอติมเห็ดที่ไม่เคยกินเคยกินครั้งแรกได้ไปไหว้องค์หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะเขาเขียนไว้งั้นว่าใหญ่ที่สุดในโลกถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของโอปอแล้วทริปนี้โอปอขอตัวลาไปก่อนรอดูว่าทริปหน้าโอปอจะพาไปเที่ยวไหนต้องรอติดตามชมด้วยจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ พี่สูไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ